สวัสดีครับกิตติครับผม YouTube Channel กิตติคนคำนวณ TV และก็เพจ Facebook กิตติคนคำนวณนะครับ คลิปนี้แนวทาง ขนมนอยนะครับฮานอยประจำวันที่ 12 มีนาคม 2025 นะครับ ด้านล่าง 2 ช่องนี้คือผลฮานอยย้อนหลังนะครับ วันที่ 10 กับวันที่ 11 นะครับผม ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์คลิปนี้นะครับ คอมเมนต์พูดคุยทักทายกันใต้คลิปได้นะครับผม ถ้าไม่เป็นการเสียเวลาหรือรบกวน ก็ฝากกด แชร์ให้ด้วยนะครับผม โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มต้นกันที่ เลขวิน 5 ตัวเลยครับ ของวันที่ 12 มีนาคม 2025 นะครับ เลขชุดเดียวเปรียบเทียบได้ 5 น้อยนะครับ เฉพาะกิจกาชาด พิเศษ ปกติ VIP นะครับผม 5 น้อยเลยเลขชุดเดียวนี่แหละ อย่างน้อยๆนะครับตัวรูดนะครับตัวรูดตัววิ่ง ต้องมาสัก2นอยจาก5นอยเนาะ ถือว่ามาตรฐานผม <laughs> ต่ำไปไหม <laughs> นะครับ หรือเอาจาก3นอยดี2นอยดีพอแล้วแหละนะครับโอเค ตัวเด่น5กับ9ครับผมส่วนตัววิ่งตัวรูดผมวางเลข9นะครับตามตำแหน่งเดิมเลย ของวันที่ 11 เนี่ย ก็ตำแหน่งที่5เลข5นะครับ ก็มาอยู่นะ2 3 5กับ5 5 7มา2นอยสุดท้ายอีกแล้วนะครับกับ3 5นะ มา เริ่มต้นกันที่2ตัว เน้นๆนะครับ95 98แล้วก็58นะครับ2ตัวเน้นๆหรือ2ตัวเจาะนั่นเอง ส่วน3ตัวเจาะ3ตัวเน้นๆก็คือ8 9 5 6 9 5แล้วก็7 9 5เพียงเท่านี้นะครับผมเชื่อมั่นในแนวทางใช้งานเฉพาะ2ตัวกับ3ตัวเน้นๆถ้าอยากเพิ่มความเป็นไปได้ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปของวันที่11ได้นะครับนะ ก็ใช้วิธีการเดียวกันในการเพิ่มความเป็นไปได้ในการถูกรางวัลนะครับ แต่ถ้าเชื่อมั่นในแนวทางก็ตามนี้ อย่างละ3ชุดนะ2ตัว3ตัวเจาะนะครับ สรุปผลงานวันที่11สักหน่อยหนึ่ง นะก่อนจะจบคลิป นี่คือแนวทางวันที่11นะครับ1 2 3 4 5 1กับ5เด่นวิ่งรูด5 5 1 5 4 1 4 4 5 1 2 5 1 3 5 1สำหรับตัวเน้นๆนะ ก็ดูผลวันที่ 11 นะครับ 3 นอยแรกนี่ ไม่มีชิ้นดีเลย อันนี้ก็มาอยู่นะอ่ะเอาขอคุยหน่อยเลขวิน 5 ตัวเนาะ แตก 3 ตัวด้วยนะ <laughs> 424 แต่โดยปกติแล้วผมไม่ทำแนวทางเลขเบิ้ลเลขตองเลขหามนะสำหรับ 3 ตัวบน นะ อย่างที่บอกไว้ก่อนตอนต้นนะครับมันมาช่วงท้ายนะครับนอยปกติ 2 วันติดแล้วนะวันที่ 10 ก็เหมือนกัน วันที่ 10นี่ผมวิ่งรูด 1นะก็มา2นอยสุดท้าย235 กับ 57 นะครับอันนี้มาทั้งบนทั้งล่างเลยเลข 5 ส่วน VP ก็269 กับ 35 นะครับ โอเคเอา มันหมานสุภูสุขคนครับพี่น้อง หวังว่าสิเป็นประโยชน์บ่หน่อยกันหลาย ฝากอีกนิดเถอะครับก่อนจบคลิป กดถูกใจเพจกด Subscribe YouTube กิตติคนคำนวณ กดไลค์คลิปวิดีโอนี้และคลิปวิดีโออื่นๆที่ เห็นบนเพจบน YouTube กิตติคนคำนวณนะครับผม คอมเมนต์พูดคุยทักทายใต้คลิปกันได้ หรือถ้าสะดวกฝากกดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ